สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตมณีพยากรณ์ดวงชะตา วันนี้เราจะมาดูดวงของชาวราศีธนูกันนะคะ ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่ราศีกุม นะคะ ก็ย้าย เข้าสู่ราศีกุมนั้นตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายน 64 จนถึง 8 เมษายน 65 นะคะ ก็จะส่งผลอย่างไรกับชาวธนูบ้างนะคะ ก่อนอื่นก็กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ชาวธนูนะคะต้องบอกว่า เป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะจะมีเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะมีแบบมีสังคมมีเครือข่ายที่กว้างขวางมากขึ้น หรือมีคนรู้จักคุณมากกว่าเดิมนะคะ รวมไปถึงเนี่ยคุณมีโอกาสได้เพื่อนใหม่ได้มิตรภาพใหม่ๆ นะคะ หรือมีโอกาสที่จะเจอ เพื่อนที่ดีหรืออยู่ใกล้ชิด กับสังคมที่เป็นบัณฑิตนะคะ เจอเพื่อนหรือเจอกลุ่มคนที่ พาคุณไปสู่สิ่งที่ดีได้ เจอเพื่อนที่ดี เพื่อนคนไหนที่ไม่ดีที่เป็นศัตรูกันเนี่ย จะห่างเหินออกไป หรือเพื่อนคนไหนที่คิดไม่ดีจะแพ้ภัยคุณไปเองนะคะ ก็เป็นช่วงโอกาสดีๆที่ชาวธนูเนี่ยมีโชคในเรื่องของการติดต่อ การสื่อสารหรือมีโชคจากการ connection มีเครือข่ายอะไรมากหน้าหลายตามากขึ้น รวมไปถึงคุณมีโอกาสได้ติดต่อพูดคุย สื่อสารกับคนที่เขาเป็นครูบาอาจารย์ หรือได้ติดต่อกับคนที่อยู่ใน ทำงานราชการติดต่อเกี่ยวกับ เครือข่ายนะคะ เครือข่ายสังคมที่เป็นข้าราชการรวมไปถึงเครือข่ายที่เป็นครูอาจารย์ หรือพวก นักวิชาการต่างๆนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีการติดต่อกับคนกลุ่มนั้นมากขึ้น รวมไปถึงสังคมใกล้ตัวของคุณเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีแต่ผู้มีองค์ความรู้เป็นนักปราชญ์เป็นบัณฑิตนะคะ มีโอกาสเจอเพื่อนเจอกลุ่มคนที่ดีนะคะ สามารถที่จะ ชักจูงคุณไป สู่สิ่งที่มันดีมากกว่าเดิม หรือเป็นช่วงที่สภาพแวดล้อมคนรอบข้างเนี่ยที่มันดีจะส่งผลให้คุณมีแรงกระตุ้นมีแรงแอคทีฟมีความกระตือรือร้นในการที่อยากจะ พัฒนาตนเองให้มันดีกว่าเดิมนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าคุณจะรู้จักคนมากขึ้นนะเป็นช่วงที่คุณจะ ทำอะไรมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือหรือว่าจะกว้างขวางมากขึ้น นะคะมีโอกาสได้เพื่อนใหม่กัลยาณมิตรใหม่มิตรสหายใหม่ๆด้วยเช่นกัน นะคะดวงยังบอกอีกว่า ชาวธนูเนี่ยนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าไปข้องเกี่ยวหรือดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับหลักทรัพย์ หรือเกี่ยวกับทรัพย์ใหญ่ๆ เช่น ดำเนินการเกี่ยวกับบ้านกับรถกับที่ดินหรือกับร้านค้าสำนักงานเกิดขึ้นด้วยนะคะ ไม่เช่นนั้นจะแปลว่าชาวธนูเนี่ยคุณมีโอกาสได้หลักทรัพย์เข้ามานะ ได้ที่ดินได้บ้านได้รถ อย่างนี้ก็ได้ ได้ร้านค้าได้สำนักงานใหม่เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ดวงบอกมาในลักษณะนี้ แล้วก็จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ จากคนอาวุโสกว่า จากคนใกล้ตัวนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การอุปถัมภ์นะคะ อยู่ตลอดนะคะ ดวงโชว์มาในลักษณะนี้ หรือถ้าชาวธนูท่านใดที่เจ็บป่วยที่มีปัญหาสุขภาพ ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คุณจะเจอหมอดี ยาดีรักษาวินิจฉัยโรคถูกนะคะ แล้วก็ โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมีโอกาสที่จะทุเลาเบาบางลงได้ด้วยเช่นกันนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าชาวธนูเนี่ยคุณมีโอกาสมีโชคจากหลักทรัพย์นะ เช่นท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงหวยเนี่ยก็ซื้อเลขรถ ที่ใช้เลขบ้านที่อยู่นะคะ หรือเลขสำนักงานเลขร้านค้าไปเสี่ยงโชคดูนะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าชาวธนู เป็นช่วงที่คุณเนี่ย จะเป็นที่รู้จักแก่สังคม นะคะ หรือมีแต่คนรู้จักคุณ มีแต่คนอยากเข้ามา หาคุณอยากมาพูดคุยกับคุณ หรือเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์นิยมเนื้อหอมต่อคนรอบข้าง มิตรสหายกลุ่มสังคมหรือเพื่อนฝูงอะไรต่างๆเนี่ยอยากที่จะเข้าหาคุณ อยากที่จะเข้ามาทำความรู้จักคุณนะคะ หรือคุณเป็นช่วงที่โดดเด่นนะคะ แก่คนรอบข้างได้รับการยอมรับนะคะด้วยเช่นกัน ดวงยังบอกอีกว่า ชาวธนูเนี่ยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้หยิบจับทำอะไรใหม่ๆ ได้เรียนรู้ได้ศึกษาในศาสตร์ใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่จะมีการติดต่อกับ การต่างประเทศหรือติดต่อเกี่ยวกับชาวต่างชาติต่างภาษาด้วยเช่นกัน นะคะ ดวงบอกมาในลักษณะนี้ด้วยนะ แล้วก็ เป็นช่วงที่ชาวธนูนั้นนะคะ คุณ จะมีความขยันขันแข็งในกิจกรรมการงานที่คุณกำลังดำเนินการอยู่ด้วยเช่นกันมีเป้าหมาย หรือมีแบบแผนมีระเบียบมากขึ้นนะคะ กับตนเองนะคะ แล้วก็ดวงเนี่ย มีโอกาสมีโชคหรือมีลาภผลจากคนอายุน้อยกว่าด้วยนะสำหรับชาวธนูท่านใด นะคะ ที่มีลูกน้องบริวารเนี่ยมีโอกาสได้ลูกน้องบริวารมือดี ลูกน้องบริวารที่ช่วยเหลือเกื้อกูลที่เป็นหูเป็นตาให้กับเรา หรือท่านที่มีลูกมีหลานลูกหลานให้คุณลูกหลานให้โชค นะคะ หรือท่านใดปรารถนาที่อยากจะมีบุตรเนี่ยมันก็มีโอกาสเกิด โชคเกี่ยวกับเด็กเกิดขึ้น เช่นตั้งครรภ์หรือท้องอย่างนี้ด้วยก็ได้นะสำหรับท่านที่ปรารถนาในด้านตรงนี้ ดวงก็ยังบอกอีกว่า สุขภาพชาวธนูนะคะ ก็ มีโอกาสเจ็บป่วยในเรื่องของ เจ็บคอ คออักเสบนะคะ ก็เป็นในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ ดวงของคุณเนี่ยนะคะ ยังโชว์มาอีกว่าเป็นช่วงที่ชาวธนู ช่วงนี้คุณก็มีโอกาสที่จะเก็บเนื้อเก็บตัวมากขึ้น อยู่กับตัวเองมากขึ้น หรือเป็นช่วงที่มีโรคส่วนตัวสูงมากขึ้น ไม่ค่อยสุงสิง หรือคบค้าสมาคมกับใครถ้าไม่จำเป็น นะคะ คุณจะไม่สุงสิงไม่พูดกับใครถ้าไม่จำเป็น นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ หรือจะแปลว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือ มีคนให้การช่วยเหลืออยู่เบื้องหลัง แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ย จะมีคนมาขอร้องขอความช่วยเหลือจากคุณให้คุณไปช่วยเขา คุณต้องเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเขา เป็นคนสนับสนุน เขาไม่เปิดเผยนะคะ เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังของใครอีกคนอย่างนี้ก็ได้นะคะ มีคนมาขอร้องขอความช่วยเหลือจากคุณ ดวงยังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่จะมีโชคหรือมีลาภผลเกี่ยวกับเพื่อนฝูงด้วยนะ เพื่อนฝูงนำความ มั่นคงนำโชคลาภบางอย่างให้กับคุณนะมีโอกาสมีโชคจากเพื่อนจากฝูงจากเครือข่ายจาก connection อะไรต่างๆเนี่ย นะคะลาภผลตรงนี้มันเป็นลาภผลในเรื่องของรายได้หรือการเงินการงานก็ได้นะคะ เพราะว่าดวงมันโชว์มาว่า มีโอกาสมีโชคจากกลุ่มคนหมู่มาก มีโอกาสเจอสังคมที่ดี สังคมที่พาคุณเจริญได้ หรือพาในเรื่องของวิถีชีวิตคุณเนี่ยไปสู่ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม ในเรื่องของสภาพแวดล้อมเกี่ยวกับเครือข่ายสังคมต่างๆนะคะ ก็หลักๆแล้วเนี่ยดวงชะตาก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หรือท่านใดสนใจดูดวงก็แอดไลน์มาได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ